저희 애터미는
อะโทมี่ที่ผู้บริโภคไว้วางใจ และใช้อย่างไม่ลังเล
고객이 믿고 쓰는 애터미.
เราอยาก เป็นบริษัทที่ลูกค้าเพียงเข้ามาในช้อปปิ้งมอลล์
애터미 들어가서 뭐든지 사기만 하면은 이것이 내한테는 최상의 제품이 된다 하는 그런 회사가
ก็สามารถซื้อสินค้าคุณภาพ ดีและได้ประโยชน์สูงสุดจากเราครับ
되고 싶습니다.
มีธุรกิจขายตรงบริษัทหนึ่ง ที่ปีที่แล้วทำยอดขายทั่วโลกได้เกิน1ล้านล้านวอน หลังจากก่อตั้งบริษัทในปี 2009 ก็เติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดด ต่อเนื่องกันถึง 8 ปี และวันนี้ช่วง The Leader เราได้รับเกียรติจากท่านประธานปาร์คฮันกิวจาก Atomy มาพูดคุยกับเราค่ะ เรามาดูกันว่าบริษัทที่ก่อตั้งไม่ถึง 10 ปี สามารถเติบโตจนทำยอดขายได้เป็นล้านล้านวอน ด้วยเคล็ดลับอะไรและใช้นโยบายการบริหารแบบไหน วันนี้เราจะมาพูดคุยกับประธานปาร์คฮันกิวกันค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านประธานปาร์คฮันกิวมาร่วมพูดคุยกันในช่วง The Leader กับเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีที่ได้พบกันครับ
ช่วงเปิดรายการดิฉันได้พูดไปแล้วว่า Atomy เป็นธุรกิจระดับล้านล้าน ปกติถ้าเป็นธุรกิจระดับล้านล้าน บริษัทก็จะเป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้ว
거라는 생각을 기본적으로 가지거든요. 하지만
แต่ Atomy เป็นธุรกิจที่เรายังไม่ค่อยคุ้นหูสักเท่าไหร่
애터미 어떤 기업인지
รบกวนท่านประธานช่วยแนะนำบริษัทสั้นๆหน่อยค่ะ
บริษัทอะโทมี่ของเราเป็นบริษัทกระจายสินค้าจำพวกอาหารเสริมสุขภาพ เครื่องสำอาง สินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวัน และสินค้าอื่นๆ รวม 200 ชนิดครับ คนที่จะรู้จักอะโทมี่ก็จะรู้จัก แต่ยังไม่ค่อยรู้จักในกลุ่มคนทั่วไปสักเท่าไหร่ครับ ธุรกิจเราเป็นการขายผ่านระบบสมาชิกครับ ถ้าสมาชิกเห็นว่าสินค้าดีและถูกแล้วลองใช้ดู ตัวเองใช้แล้วดีก็บอกต่อให้คนรอบข้าง มันเป็นระบบแบบนี้ครับ ดังนั้นคนที่ไม่ได้รับการแนะนำหรือบอกต่อจากสมาชิกของเรา ก็จะไม่รู้จักสินค้าของเราครับ บริษัทของเรานะครับ มีสมาชิกในเกาหลีประมาณ 3 ล้านคน และสมาชิกในต่างประเทศอีก1,500,000 คนครับ ยอดขายรวมทั้งในเกาหลีและต่างประเทศของปีที่แล้ว รวมทั้งหมด 1.1 ล้านล้านวอนครับ
ยอดขายทะลุ 1 ล้านล้านวอน และยังไปตีตลาดต่างประเทศเยอะแยะแบบนี้ ไม่ว่าใครก็ต้องคิดว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะคะ แต่พอเราพูดถึงธุรกิจขายตรง คนทั่วไปมักจะคิดลบ และมองธุรกิจขายตรงในทางไม่ดีอยู่นะคะ ทำไมบริษัท Atomy ถึงเลือกรูปแบบธุรกิจเป็นแบบธุรกิจเครือข่ายหรือขายตรงคะ
ครับ ผมเองก็ทราบดีว่าคนทั่วไปมองธุรกิจขายตรงในทางที่ไม่ดีอยู่ แล้วตอนที่ก่อตั้งบริษัทแรกๆภรรยาผมเองยังบอกเลยว่าทำไมจะต้องเป็นบริษัทขายตรงด้วยแล้วห้ามผมไม่ให้ทำแต่ส่วนตัวผมมีความเชื่อมั่นในหลักการของธุรกิจขายตรงอยู่แล้วครับถ้าเราดูตำราที่บันทึกวิธีและหลักการของการขายตรงที่แท้จริง ในนั้นจะอธิบายไว้ว่า สินค้าที่ต้องใช้ทุกวันมีคุณภาพดีและราคาถูกเลยลองใช้ดูพอใช้แล้วชอบก็ใช้ไปเรื่อยๆหลังจากนั้นก็แนะนำให้คนรอบข้างได้ใช้กัน และถ้าคนที่เราแนะนำเขาชอบและใช้เรื่อยๆและแนะนำต่อไปเป็นทอดๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุดก็จะก่อให้เกิดกลุ่มผู้บริโภคขนาดใหญ่ จริงๆแล้วมันเป็นวิธีการกระจายสินค้าที่ดีมากๆถ้ามันดีอย่างนี้แล้วทำไมขายตรงมันถึงมีภาพลักษณ์ไม่ดีล่ะครับ ก็เป็นเพราะว่าธุรกิจลูกโซ่ที่ไม่ใช่ขายตรงที่แท้จริง เวลาข่าวของคนที่ทำธุรกิจขายเป็นทอดๆพวกแชร์ลูกโซ่ธุรกิจแบบพีระมิดไปหลอกเงินชาวบ้านก่อให้เกิดปัญหาสังคม ออกไปในสื่อต่างๆสื่อมักจะอ้างว่าเป็นธุรกิจขายตรงหมด ทำให้ผู้ชมดูข่าวแล้ว คิดว่าธุรกิจขายตรงเป็นธุรกิจต้มตุ๋น หลอกกินเงินคนเป็นทอดๆทำให้ปลูกฝังความคิดลบๆให้กับคนทั่วไปได้ และอีกเหตุผลหนึ่งครับคือธุรกิจขายตรงที่แม้จะถูกต้องตามกฎหมายแต่ไปคำนึงถึงค่าคอมมิชชั่นมากจนเกินไป จนต้องขายสินค้าในราคาแพงมาก ด้วยเหตุผลนี้เวลามีคนมาแนะนำก็จะไม่ค่อยซื้อเพราะราคาแพงเกินไป แต่บริษัทเราจะย้ำเสมอว่าห้ามทำแบบนี้ เพราะอย่างนี้ธุรกิจขายตรงจึงถูกมองไม่ดีสักเท่าไหร่ครับแต่เพียงแค่ทำตามหลักการของธุรกิจขายตรงไม่ว่ากับตัวบริษัทขายตรงเองหรือกับบริษัทผู้ผลิตก็สามารถต่อยอดธุรกิจให้ยั่งยืนได้และที่สำคัญผู้บริโภคก็จะได้รับสินค้าคุณภาพดีราคาถูกผมอยากสร้างบริษัทกระจายสินค้าที่ดีและถูกต้องผมมั่นใจและอยากทำให้ทุกคนเห็นว่ามันเป็นไปได้ผมคิดแบบนั้นจึงเลือกธุรกิจแบบเครือข่ายและโชคดีที่ว่าคนลองใช้แล้วชอบสินค้าของ Atomy จริงๆเราขายสินค้าคุณภาพดีราคาจับต้องได้ทำให้พวกเขาชอบและไว้ใจสินค้าเราตามอย่างที่ผมตั้งใจไว้เลยผมคิดว่าเพราะอย่างนี้จึงทำให้ Atomy เติบโตขึ้นเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ได้ครับ
ค่ะสินค้าคุณภาพดีราคาจับต้องได้เพียงแค่ยึดหลักการนี้ บริษัทขายตรงก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้และกลายเป็นเครือข่ายในการกระจายสินค้าได้แน่นอนซึ่งนี่เป็นเหมือนนโยบายของท่านประธานนะคะดิฉันลองดูข้อมูลของการส่งออกดูแล้วได้ยินว่าหลังจากก่อตั้งธุรกิจ Atomy ก็ได้เติบโตอย่างก้าวกระโดดต่อเนื่องกันถึง8ปีเลยค่ะ เคล็ดลับการเติบโตอย่างรวดเร็วของ Atomy คืออะไรคะ
ครับ ไม่มีเคล็ดลับอะไรพิเศษเลยครับ ผมคิดว่ามันคือการรักษาซึ่งหลักการของการกระจายสินค้า
저는
แม้ว่าโลกนี้จะซับซ้อนแค่ไหน แต่ผมคิดว่าหลักการเป็นเรื่องที่ง่ายและไม่ซับซ้อนเลยครับ อยากกระจายสินค้าให้ประสบความสำเร็จ แค่สินค้าคุณภาพดีราคาถูกยังไงก็ขายได้ เพราะฉะนั้น Atomy จะคัดสินค้าคุณภาพพรีเมียมก่อนเป็นอย่างแรก อันนี้เราจะเรียกกันว่า Absolute Quality และนำสินค้านั้นมาขายในราคาที่ใครก็สู้ไม่ได้อันนี้เราเรียกว่า Absolute Price
그 품질을 따라올 수 없는 가격에 판매를 합니다. 저희는 이걸 절대 가격이라고 하거든요. 그래서 절대 품질의 제품을 절대 가격에 판매하겠다는
ฉะนั้นเราจึงขายสินค้าคุณภาพ พรีเมียม ในราคาที่ดีที่สุด
그런 원칙을 정하고
เราสร้างหลักการนี้ขึ้นมา
그 원칙을 끝까지 고수한 것이
แล้วยึดตามหลักการนี้ในการทำงาน
비결이라면 비결이라고 할 수가 있겠습니다.
นี่น่าจะเป็นเคล็ดลับของบริษัทเรานะครับ
네, 역시나 유통에서 가장 중요한 것은 좋은 제품을
ท่านประธานได้บอ กว่าสิ่งที่สำคัญ ที่สุดของการกระจายสินค้าคือการจำหน่ายสินค้าคุณ
좋은 가격에 파는 것이다라고 해주셨는데요.
ภาพดีในราคาถูก เพราะความเชื่อใจของผู้บริโภค
아무래도 소비자의 신뢰가
예.
น่าจะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดใช่
가장 큰 포인트겠네요.
ใช่ครับ
ไหมคะ
맞습니다.
네, 이렇게 애터미의 고속 성장의 비결이 좋은 제품에 대한 소비자의 신뢰라고 말씀을 해주셨는데요.
เคล็ดลับการ เติบโตของธุรกิจอะโทมี่ ท่านได้กล่าวไว้ว่าคือความเชื่อใจของผู้บริโภคในคุณภาพสินค้า
그리고 좀 전에 기업 소개하실 때 말씀해 주셨던 게 이제 생활용품이나 가전제품,
และตามที่ ท่านได้กล่าวตอนแนะนำบริษัท ว่าโทมี่จำหน่ายสินค้าหลากชนิดมาก ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน
그리고 화장품까지 정말 다양한 이런 생필품들을 유통을 하시는데
เครื่องใช้ไฟฟ้าและเครื่องสำอางในบรรดาสินค้าหลากชนิดเหล่านี้
이 중에서 우리 애터미의 고속 성장을 이끈 주요 품목들이 있다면
สินค้าไหนที่เป็นเหมือนตัวสำคัญ ในการสร้างความเติบโตทางธุรกิจของโทมี่ คะ
간략하게 어떤 것들이 있을까요?
สินค้าหลักของบริษัท
저희 회사의 이제 주력 상품
Atomy คือสินค้าที่ชื่อ
네.
중에 하나가 헤모힘이라는 상품이 있고
ว่าเฮโมฮิมครับ และ Absolute Skincare Set
앱솔루트 화장품이 있는데 이 두 제품이 다 한국원자력연구원에서
สินค้าทั้งสองชนิดนี้ได้ถูกค้นคว้าวิจัยโดยสถาบันพลังงานปรมาณูแห่งประเทศเกาหลี
국책 프로젝트로 연구를 했던 그런 아이템입니다.
ซึ่งเฮโมฮิมปีที่แล้วทำยอดขายไปได้มากกว่า
그래서 헤모힘은
1.5 แสนล้านวอน
작년에 1,500억 이상 판매가 됐고 또 앱솔루트 화장품도 1,000억 이상
และเครื่องสำอาง Absolute Skin Care Set ก็ทำยอดขายได้กว่า 1 แสนล้านวอนเช่นกัน
네.
판매가 되고 있는 그런 이제 효자 상품입니다.
ว่า 2 ตัวนี้เป็นเหมือนสินค้าหลักของเราครับ นอกจากนี้สินค้ายอดนิยมของบริษัทเรา
그리고 저희 회사의 효자품 중에 칫솔과 치약이 있습니다.
ก็จะมีแปรงสีฟันและยาสีฟันครับ
칫솔 같은 경우는
แปรงสีฟันของเรา ขายได้วินาทีละ
1초에 하나씩 판매가 하고 있는
1 ด้าม
네.
칫솔인데
ขายได้ 27 ล้านด้ามต่อปีครับ
연간 2,700만 개 정도가 판매가 되고 있고 치약도
ยาสีฟันก็เหมือนกัน ครับจำนวนการขายมากกว่า
벌써 누적 판매량이 1억 개가 넘었습니다.
1 ล้านหลอดแล้วครับ
네.
예.
정말 한 해 1,500억 원, 그리고
ทำยอดขายได้ 1.5 แสนล้านวอน
누적 판매 1억 개, 수치로만 봐도 굉장한 것 같은데요.
และยอดขายสะสม 1 ล้าน ชิ้นแค่เห็นยอดขายก็น่าทึ่งแล้วค่ะ
제가 이번 애터미편 방송을 준비하면서 공부를 좀 했습니다.
ก่อนจะถ่ายเทปนี้ ดิฉันได้ศึกษาเกี่ยวกับอะโทมี่มาด้วยล่ะค่ะ
애터미에 대해서.
สิ่งหนึ่งที่สะดุดตาดิฉันมากก็คือ
그때 가장 눈에 띄었던 점이 바로 협력업체와의 동반 성장에 특별하게 주력을 하고 있다라는 점이었는데,
วัฒนธรรมการเติบโตร่วมกันกับบริษัทคู่ค้าค่ะ การที่จะเติบโตร่วมกันไปกับบริษัทคู่ค้าอะโทมี่ได้สนับสนุนในด้านใดบ้างคะ
동반 협력사와의 협력을 위해서 어떤 노력을 기울이고 계신가요?
일품 일사 원칙을 정해놓고 고수를 하고 있습니다.
ผมได้ตั้งกฎ 1 บริษัท 1 ผลิตภัณฑ์ และยึดหลัก นั้นในการทำงานครับ 1 บริษัท
일품 일사 원칙은
1 ผลิตภัณฑ์
한 품목에 대해서는 한 업체에서만 공급을 받는 것입니다.
คือการผลิต สินค้าชนิดใดชนิดหนึ่ง เราจะรับจาก บริษัทเดียวเท่านั้น เพื่อให้ บริษัทนั้นสามารถ
그래서 그 업체는 대량 생산할 수 있는 물량을 확보를 하고
ขยายเป็นธุรกิจ ขนาดใหญ่ผลิต สินค้าจำนวนมากได้
또 저희가
หากบริษัทนั้นยังซื่อสัตย์ต่อเรา
그 업체가 우리를 속이지 않는 이상 절대로 다른 업체로 바꾸지 않습니다.
เราจะไม่มีทางเปลี่ยนไปใช้บริษัทอื่นเด็ดขาด ซึ่งจะทำให้บริษัทนั้นๆสามารถวิจัย
그래서 그 업체는 장기적으로 R&D를 할 수 있고
และพัฒนาผลิตภัณฑ์ในระยะยาวได้
설비를
และสามารถลงทุนติดตั้งอุปกรณ์ที่สามารถ
장기적인 측면에서 늘려갈 수 있도록 지금 이렇게
ใช้ในระยะยาวได้ เราให้ความเชื่อมั่นเขาแบบนั้นครับ
배려를 해주고 있습니다. 그리고 주로 중소기업에서 제품을 공급을 받고 있습니다.
และเราจะรับสินค้าจาก ธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ถ้าคุณภาพและราคาเทียบเท่ากัน
같은 품질, 같은 가격이면은 저희는 중소기업 제품을 사주거든요.
เราจะเลือกซื้อกับธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมครับ
그런데 중소기업들이 대부분
แต่ส่วนใหญ่ธุรกิจขนาดเท่านั้นจะมีเงินทุนค่อนข้างจำกัด
자금이 여유가 없습니다. 그래서
เพื่อป้องกันการขาดเงินทุนของธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม
저희는 그 중소기업체의 자금난을 해소하기 위해서 저희 회사 창고에 입고만 되면은
ทันทีที่ได้รับสินค้าเข้าโกดัง ไม่ว่าทางเรา จะขายได้หรือไม่ได้
판매가 됐든지 안 됐든지 무조건 일주일 이내에
เราจะจ่ายเงินค่าสินค้าให้ด้วยเงินสดภายใน
현금으로 결제를 해주고 있습니다.
1อาทิตย์เลยครับ บริษัทคู่ค้าของพวกเราเขาก็บอกว่า
우리 협력업체 사장님들이
มันช่วยเหลือพวกเขาได้
그것이 많은 도움이 됐다고 이렇게 얘기를 하고 있고요.
มากๆ
또
ผมก็บอกแบบนี้ครับ
제가 이런 얘기도 합니다.
หากมีเรื่องที่จะต้องไปกู้ยืมเงินจากธนาคาร
은행에 돈 빌리러 갈 일이 있으면은 가기 전에
ก่อนจะไปให้มาลองคุยกับอะโทมี่ดูก่อน
저희 애터미하고 한번 의논을 해달라고.
เพราะถ้าเขาไปกู้ เงินกับทางธนาคาร
왜냐하면 은행에서 돈을 빌리면은
ก็จะต้องจ่ายดอกเบี้ย
또 이자를 부담해야 되고 그 이자는 또 결국은 우리 소비자들이 부담해야 되기 때문에
ซึ่งสุดท้ายแล้วดอกเบี้ยนั้น ผู้บริโภคเราก็ต้องเป็นคนจ่ายในราคาสินค้าที่ เพิ่มขึ้น
저희가 여력이 된다고 하면은 선급금을 지급을 해서
ถ้าเราพอมีกำลังช่วยได้ ก็จะให้เงินตรงนั้นโดยไม่คิดดอกเบี้ยใดๆ
이자 없이 자금을 쓸 수 있도록 이렇게 배려를 지금 해주고 있습니다.
สนับสนุนช่วยเหลือด้าน เงินทุนตรงนั้นครับ
네, 그러면 이렇게 성공한 기업 애터미의 글로벌 진출 이야기도 안 들어볼 수 없겠는데요.
ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแบบ นี้ เราจะไม่พูดถึงการตีตลาดต่างประเทศไม่ได้เลยนะคะ
지금 지난해 국내 매출 1조 원에 이어서 글로벌 진출도 굉장히 활발하게 하고 있다고 들었습니다.
ยอดขาย ปีที่แล้วเฉพาะใน เกาหลีรวม 1 ล้านล้านวอน แต่ได้ยินว่าในตลาดต่าง ประเทศธุรกิจก็ดำเนินไปได้อย่างดี
네.
지금 10개국에
ตอนนี้อะโทมี่เปิดไป 10 ประเทศ
네.
진출이 된 상황인가요?
แล้วใช่ไหมคะ
네네네.
ตอนนี้เรามีสาขาที่อเมริกาญี่ปุ่น
지금 미국, 일본, 타이완 등 10개국에 진출을 했고
ไต้หวันและอื่นๆ รวม 10 ประเทศ ยอดขายในต่างประเทศ
작년 매출은 해외 매출만 2천억 정도를 달성을 했습니다.
ปีที่แล้วทั้งหมด 200,000 ล้านวอนครับ ซึ่งปีนี้เราก็จะไปเปิดอีก 3 ประเทศ
올해도 베트남, 인도네시아, 호주 이렇게 3개국에 진출할 거고요.
ได้แก่เวียดนามอินโดนีเซีย และออสเตรเลีย ส่วนปีหน้า
그리고 내년에는 이제 중국, 그리고 이제 인도, 러시아 이렇게
เรากำลังเตรียมตัวจะไป เปิดสาขาที่จีนอินเดีย รัสเซีย
진출하기 위해서 이미 지사장은 선발이 됐고 지금 한참
ได้เลือกผู้จัดการสาขาเรียบร้อยแล้วด้วย ครับ กำลังเตรียมตัวกันอยู่เลยครับ
준비를 하고 있습니다.
혹시 뭐 수출액이라고 한다면 뭐 목표하시는 수출액이 있을까요?
네, 저희가
ครับ พวกเรา ได้รางวัลท็อปมูลค่าส่งออก
수출 탑을 꾸준하게 받아왔어요.
네.
อยู่ตลอดครับ 5 ล้านดอลลาร์
500만 불, 1000만 불, 3천만 불,
10 ล้านดอลลาร์ 30 ล้านดอลลาร์
작년에는 이제 5천만 불을 받았고요.
ปีที่ แล้วได้ท็อปมูลค่าส่งออก 50 ล้านดอลลาร์ไปครับ
올해는 이제 1억 불 수출탑을 받을 수 있을 것 같습니다.
ปีนี้เราน่า จะได้รับท็อปมูลค่าส่งออก 100 ล้านดอลลาร์ ครับ
지금 이제 장기적으로는 현재 저희가 국내
ถ้าเรามองในระยะยาว นะครับ ตอนนี้ยอดขายในเกาหลีประมาณ 1 ล้านล้านวอนอยู่ใช่ไหมครับ
매출이 1조 원 정도 되는데
ยอดขายในต่างประเทศ
해외 매출은
ผมตั้งเป้าหมายและคาดหวังว่าจะได้
5배에서 10배 정도 이렇게 되리라고 기대를 하고 있습니다.
สัก 5-10 เท่าของยอดในเกาหลี เพราะฉะนั้น
네.
그래서 앞으로
อะโทมี่ของเราน่าจะมียอดขายทั่วโลกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
애터미의 글로벌 매출에 대해서 저도 지금 굉장히 가슴 벅차게 지금
ผมคาดหวัง อย่างตื่นเต้นอยู่ครับ
네.
생각을 하고 있습니다.
네, 올해 꼭 1억 불 수출 달성하시고 더 많은 나라로 이렇게 전 세계적으로 뻗어나가는 애터미가 되면 참 좋을 것 같습니다.
ขอให้ปีนี้อะโทมี่ได้ท็อปมูลค่าส่งออก 100 ล้านดอลลาร์ตามที่คาด ไว้ และไปตีตลาดเปิดสาขาหลายๆประเทศให้ทั่ว โลกเลยนะคะ
지금 글로벌 시장에 활발하게 진출하고 계신데 글로벌 시장을 겨냥한 이 애터미만의 전략이 있다면 어떤 것이 있을까요?
ตอนนี้ธุรกิจในต่างประเทศเป็นไปได้ด้วยดี ท่านประธานมี กลยุทธ์ ในการเจาะตลาดต่างประเทศยังไงคะ
พวกเราเรียกกลยุทธ์นี้ว่า GSGS ครับ
GSGS 전략이라고 저희가 부르고 있는데요.
네.
กลยุทธ์ Global Sourcing Global Sales
Global Sourcing, Global Sales 전략입니다. 그러니까
เราไม่ได้นำสินค้าของเกาหลีมา
저희가 한국의 제품을 가지고 와서 팔기도 하지만은
ขายเพียงอย่างเดียว แต่เราก็นำสินค้าในประเทศที่เรามีสาขาอยู่มา
저희가 진출한 나라에서
ขายด้วยครับ
생산되는 제품 중에 정말 글로벌 경쟁력을 갖는 제품이 있다고 하면은 그거를 소싱을 합니다.
หากเป็นสินค้าที่มี ความสามารถในการ แข่งขันระดับสากลได้ เราจะนำมาขาย
그거를 구매를 해서 그걸 한국에만 파는 게 아니고 저희가 진출해 있는
ซื้อมาแล้ว ไม่ได้นำมาขายใน ประเทศเกาหลีเท่านั้น เราก็จะนำไปขายที่สาขาอื่น ๆ ในต่าง
나라에다가 다 판매를 하는 겁니다.
ประเทศด้วยครับ
어떻게 보면은 중개무역이라고 할 수 있겠죠.
เปรียบเสมือนเราเป็นตัวกลาง ในการค้าก็ว่าได้
그래서 예를 들면은 타이완에서 생산되고 있는
อย่างเช่นแซนด์วิชสาหร่าย หรือแผ่นแปะแก้ปวด ที่ผลิตในประเทศไต้หวัน
샌드위치 김이라든가 아로마 파스를 저희가
เราก็นำไปขายในสิงคโปร์
싱가포르, 말레이시아에 수출을 합니다.
มาเลเซีย ฉะนั้น
그러면은
오,
นอกจากจะนำเข้ามาขายในประเทศเกาหลีแล้วนั้น
한국으로도 이렇게 들어올 수 있지만은 타이완의 제품을
สินค้าไต้หวัน
싱가포르, 말레이시아에 이렇게 수출을 해서
ก็จะส่งออกไปยังมาเลเซียและสิงคโปร์ด้วย
점점 넓혀가는 거죠.
그러면은 이제
ดีต่อไต้หวันเอง
타이완에도 도움이 되고 또 싱가포르나 말레이시아에 있는 분들은
ก็ยังดีต่อมาเลเซียกับสิงคโปร์ด้วย เพราะผู้บริโภค ในมาเลเซียและสิงคโปร์ก็จะได้รับโอกาสในการบริโภคของดีราคาถูกเช่น
싸고 좋은 제품을 사용해서 또 도움이 되겠죠.
กัน
캄보디아 같은 경우는
อย่างกัมพูชา
캄보디아에서 생산되는 후추를 구매를 해서 한국이나 또 우리가 진출해 있는 10개국에다 판매를 하는 겁니다.
เราซื้อพริกไทยที่ผลิตในกัมพูชา มาขายในเกาหลีและอีก 10 สาขาอื่นๆทั่ว โลก
그래서
ฉะนั้นสินค้าที่ผลิตในโลกนี้
전 세계에서 생산되는 제품 중에서
หากมีคุณภาพและราคาที่ดี
품질과 가격 경쟁력을 가지고 있는,
หรือ Absolute Quality Absolute Price
그야말로 절대 품질과 절대 가격을 가지고 있는 그런 제품을 소싱을 해서
เราก็ จะเฟ้นหา มา แล้วก็กระจายไปยังประเทศต่างๆ
그것을 필요로 하는 나라에다 이렇게 판매를 하는,
ฉะนั้น Atomy
네.
그러니까 저희 애터미가
ที่เราตั้งเป้าหมายและฝันไว้ คือ
꿈꾸고 있는 것은 전 세계 유통의 호브가 되겠다는
การเป็นศูนย์กลางการกระจายสินค้าทั่วโลก
음,
그런 비전을
นี่คือวิสัยทัศน์ของเราครับ
가지고 있습니다.
สุดท้ายนี้
마지막으로 제가 여쭤보고 싶은 거는 애터미를 앞으로
ดิฉันอยากจะ ถามคำถามเกี่ยวกับแผนในอนาคตของ Atomy ค่ะ ว่าตั้งเป้าหมายไว้อย่างไร
어떻게 발전시키고 싶으신지, 뭐 포부라든지 목표
หรือจะทำอย่างไรให้ธุรกิจเจริญเติบโต ขึ้นในอนาคตค่ะ
말씀해 주시면 감사하겠습니다.
네, 이 시대를
ตอนนี้ยุคเราคือยุคข้อมูลสารสนเทศ
지식정보화 사회라고 얘기를 합니다.
ลักษณะพิเศษ ของยุคสารสนเทศนี้
지식정보화 사회의 특징 중에 하나가 너무나 많은 정보들이 홍수처럼 몰려온다는 거예요.
คือการที่ข้อมูลข่าวสารมันเยอะมากเหมือนพายุที่ถาโถมเข้า มา
그러다 보니까 소비자들은
มันจึงทำให้ผู้บริโภคสับสนกับข้อมูลที่เยอะแยะไปหมด
어떤 정보가 나에게 유익하고 적합한 정보인지를
ไม่รู้ว่าต้องเลือกข้อมูลไหนที่เป็นประโยชน์และเหมาะกับตัวเองที่สุด
선택하는데 매우 혼란스럽습니다.
เพราะฉะนั้น
그래서
Atomy จะนำเสนอสินค้าที่ผู้บริโภคจะเลือกได้โดยไม่ต้องลังเล
애터미에서는 소비자가 이런 고민 없이 정말 자기에게 가장 적합한 제품을
และเหมาะกับผู้บริโภคที่สุด ราคาดีที่สุด
가장 낮은 가격에 구매할 수 있도록
เป็น Atomy ที่ผู้ บริโภคไว้วางใจและใช้อย่างไม่ลังเล
이 믿고 쓰는 애터미, 그래서 소비자들에게 어떤 것이
Atomy จะเป็นคนคิดและเลือกข้อมูล
본인에게 가장 유용한 정보인지를
ที่เหมาะสมและเป็นประโยชน์สูงสุดให้กับ
애터미가 선정을 해주는 겁니다.
ผู้บริโภคเอง
네.
그러니까 소비자에게
เราจะทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์คอยดูแลผู้บริโภค
큐레이터 역할을 한다, 이렇게 표현을 할 수가 있겠습니다.
จะพูดแบบ นี้ก็ได้ครับ
그래서 저희 애 터미 는
จะเป็นอะโทมี่ที่ลูกค้าเชื่อและไว้วางใจ
고 객이 믿고 쓰는 애터미.
เพียงเข้ามาในอะโทมี่
그래서 고민 없 이 그 냥 애 토 미 들어 가서 뭐 든지 사 기만 하면은 이것이 내한테 는 최 상 의 제 품이 된다 하는 그런 회 사가
และเลือกซื้อสินค้าอย่างไร้กังวลเพราะบริษัท ได้เลือกสินค้าที่เหมาะและเป็นประโยชน์มากที่สุดให้แล้ว เราอยากเป็นบริษัทแบบนี้ครับ
되고
ธุรกิจที่ไม่ว่าใครก็สามารถทำได้ พลังของทุกคนทำให้เรากลายเป็นธุรกิจอันดับหนึ่ง และพลังนั้นจะทำเป้าหมายของเราเป็นจริง นั่นคือความสุขของลูกค้า ธุรกิจที่เป็นมากกว่าธุรกิจกระจายสินค้า อะโทมี่จะเป็นธุรกิจที่เป็นเหมือนผู้พิทักษ์ดูแลผู้บริโภค และจะเป็นอะโทมี่ธุรกิจที่ทุกคนเชื่อและไว้วางใจ ความดีและความซื่อสัตย์คือกลยุทธ์ที่ดีที่สุด